เรื่องที่ 7 ไฟไหม้บนธรรมาสน์ เล่าเรื่องจริงที่เมืองญี่ปุ่น เขาสอนเซนด้วยวิธีสาธิตมาแล้ว ทำให้คิดขึ้นได้ว่า ควรจะเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเมืองไทย แต่เป็นสมัยสัก 50-60 ปีมานี้เอง นี่ก็เกิดจากการกระทำ ทำนองบทเรียนด้วยของจริงอีกเหมือนกัน สถานที่จะเป็นแถวบางมดหรือบางกรวยอะไรนี่ล่ะ จำไม่ถนัด เอาเป็นว่าหมู่บ้านในสวนแถวใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง การครั้งนั้น ชาวบ้านนิยมฟังเทศสามธรรมาสน์เป็นล่ำเป็นสัน พอถึงวันนัดฟังเทศ อาทิตตปริยายสูตรกัน ชาวพุทธต่างกลุ่มต่างก็มีหน้าที่นิมนต์นักเทศองค์ที่ตัวชอบมา โดยไม่ต้องมีการนัดหมาย นักเทศก็ไม่จำเป็นต้องรู้ตัวซักซ้อมกันมาก่อน ไม่เหมือนการจัดรายการวิทยุหรือโทรทัศน์สมัยนี้ กล่าวคือเมื่อจะเทศในเรื่องใดสูตรใด ก็เป็นเทศปฏิภาณแสดงความสามารถของธรรมกถึก จะสำแดงซักไซ้ไล่เลียงให้พุทธบริษัทผู้นั่งฟังได้รู้แจ่มกระจ่างในขณะนั้นในสถานะเช่นนั้นในบัดนั้นทันที เมื่อมีการเริ่มบอกศักราชอารัมภกถาเทศสามธรรมาสน์ขึ้นแล้ว สมมุติธรรมาสน์นั้นธรรมาสน์นี้ รับหน้าที่วิสัชนาเป็นหน้าที่ไปแล้ว องค์ผู้อยู่ธรรมาสน์กลางก็เริ่มทำหน้าที่ซักถามธรรมาสน์ซ้ายมือก่อน ดำเนินเรื่อง เกี่ยวกับราคะคิ ไฟคือราคะเป็นลำดับ นักเทศทั้งสองได้พาผู้ฟังเฮฮาครื้นเครงไปด้วยเป็นอย่างดี โดยมีคารมโต้ตอบเกี่ยวกับราคะว่าคืออย่างไร เหมือนอะไรไม่เหมือนอะไร เกิดที่ไหน อาศัยอะไรเกิด ที่ว่าตาเป็นของร้อน หูเป็นของร้อน ร้อนด้วยไฟคือราคะนั้นมันอย่างไร ยิ่งญาติโยมเชียร์ผู้เทศก็สนุกกับลวดลายกลเม็ดของตน กระทั่งเรื่องสุดกระแสความลงไป เกี่ยวกับราคะคิ ไฟคือราคะหนึ่งละ ต่อไปก็เป็นพนักงานของพระคุณเจ้าธรรมาสน์ทางขวามือ วิสัชนาโทสคิ ไฟคือโทสะเป็นลำดับสอง แต่ขณะนั้นไม่มีใครกี่คนสังเกต ว่าท่านองค์ที่สามนี้ ท่านนั่งฟังสององค์แรกโต้กันอย่างเงียบๆโดยดุษฎี พอถูกถามขึ้นตามแบบฉบับ ว่าโทสะคืออะไร เหมือนอะไร ไม่เหมือนอะไรเป็นต้น คนทุกคนในที่ชุมนุม พากันเงียบเสียงลง ต่างเตรียมตัวเงี่ยหูฟังฝีปากธรรมกถึกองค์หลังที่ยังไม่ได้ปริปากเทศมาตั้งแต่ต้น แทนที่ท่านนักเทศองค์หลังจะตั้งนะโมเสียงเจื้อยแจ้วตามธรรมเนียม กลับมีการเงียบกันไปพักหนึ่ง ทำให้ญาติโยมทุกคนในที่นั้นชงนชงาย ว่าเมื่อไรท่านจะเริ่มดำเนินความเห็นท่าน ได้แต่จ้องตาผู้ทำหน้าที่ถามไม่วางตา พลางเอ่ยขึ้นด้วยเสียงต่ำๆไม่ดังนักว่า ส้นตีน กล่าวแล้วก็ยังคงจ้องตาเป๋งตรงไปธรรมาสน์กลางอยู่นั่นเอง เสียงที่กล่าวขึ้นท่ามกลางความเงียบ ทำให้ทุกผู้ทุกคนในที่นั้นพรึงเพริดไปหมด ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทันใดมีเสียงขยับเขยื้อนทางธรรมาสน์กลาง ซึ่งก่อนหน้านั้นมีเสียงเจื้อยแจ้ว แต่มาได้รับคำย้อนให้เช่นนั้นถึงกับชะงัก ไม่เคยนึกว่าจะมีคำพูดต่อหน้าธารกำนันเช่นนี้ ใจก็นึกไปว่าญาติโยมคนใดหนอ ช่างไปนิมนต์พระบ้าองค์นี้มาเทศ มิน่าเราเห็นในตาไม่เป็นมิตรไมตรีกันมาแต่ต้น อย่างนี้การเทศครั้งนี้ก็เสียหายหมดละสิ มันเรื่องอะไรกัน หรือดูถูกเราว่าเราบกพร่องอันใดเหรอ เมื่อท่านองค์ที่ทำหน้าที่ถาม ถูกทำให้ทุกคนได้เห็นว่ามีหน้าแดงก่ำไม่ยอมสบตากับใครกระสับกระส่ายอยู่บนธรรมาสน์ครู่หนึ่ง สมควรแก่เวลา พระเถระผู้พูดถ้อยคำที่ใครก็แปลไม่ได้ว่า ส้นตีนกับใต้บาทมันผิดกันตรงไหน จึงได้เริ่มตั้งนะโม เทศวิสัชนาเกี่ยวกับโทสัคคิ ไฟคือโทสะ ต่อไปอย่างหน้าตาเฉย นิทานก็จบ ดูเอาเถิดท่านทั้งหลาย ด้วยถ้อยคำเพียงสองพยางค์ ซึ่งก็แปลไม่ได้ความหมายดีหรือเลวไปกว่าใต้ละอองธุลีพระบาทอะไรทำนองนั้น ก็มีช่องทางให้พระเถระใช้ให้เกิดการเรียนด้วยของจริง ขึ้นได้บนธรรมาสน์นั่นเอง เมื่อพุทธบริษัทที่นั่งแวดล้อมอาสนะแห่งธรรมในคราวนั้น ได้ประจักษ์ว่าโทสัคคิ ไฟคือโทสะนั้นมันคืออย่างไร เกิดขึ้นอย่างไร อาศัยอะไรเกิด ร้อนที่ใดบ้าง โดยมิต้องไปหาวิธีอธิบายอย่างอื่น